ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เผยสเปค vivo Y33T มากับ Snapdragon 680 พร้อมกับจอ 90Hz และกล้องความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวในไทยแล้วในเร็วๆนี้ครับ vivo เปิดตัวมือถือสเปคน่าใช้อย่าง vivo Y33T ในอินเดียไปตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา หรือพูดได้อีกว่าเป็นรุ่นตีบวกจาก vivo Y33s นั่นเอง และล่าสุดมือถือรุ่นนี้ก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว และกำลังจะเปิดตัวในอีกไม่นานนี้ครับ โดยมือถือรุ่นนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอจะเป็น Full HD Plus ขนาด 6.58 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 680 กล้องหลังความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซล และอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ vivo Y33T จะใช้พาเนลหน้าจอแบบ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2408 คูณให้ 1089 แสดงผลจอลื่นเนียนตา ด้วยอัตรา refresh rate 90 Hz และดีไซน์แบบ notch หยดน้ำสำหรับวางกล้องหน้าแบบเซลฟี่ มีอัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องมากถึง 90.6%เลยครับ สเปคแรงใช้งานอย่างครอบคลุม ด้วยชิปเซตของ Snapdragon 680 จะมาพร้อมกับแรมขนาด 8 GB แถมยังใช้เทคโนโลยี Extended RAM 2.0 ความหมายคือจะยืมความจุในตัวเครื่องขนาด 128 GB มาเติมให้แรมได้สูงสุดถึง 4 GB รวมเป็น 12 GB แบบลื่นๆกันไปเลยครับ กล้องหลังจัดมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ 3 ตัว ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง Bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล บวกกล้อง Super Macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ มาพร้อมกับโหมด Super Night Mode ในการถ่ายภาพที่มีแสงน้อยได้แบบงามๆ ส่วนกล้องเซลฟี่จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ ก็ยังมี Night Selfie จะสามารถถ่ายเซลฟี่ได้แบบขาวผ่องใสแม้ในที่แสงน้อยนั่นเองครับ หรือว่าจะถ่ายแบบ Portrait ก็ได้แบบเนียนๆเลย สเปคโดยรวมของ vivo Y33T มีดังนี้เลยครับ หน้าจอ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว CPU จะเป็น Snapdragon 680 RAM 8 GB บวกอีก 4 GB ครับ ความจุ 128 GB และยังรองรับ microSD Card สูงสุดถึง 1 TB ครับ กล้องหลังมีมาทั้งหมดอยู่ 3 ตัว กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่ให้มาเต็มๆอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์ ครอบทับด้วย Funtouch OS 12 ครับ ตอนนี้ในเพจของ vivo ของประเทศไทยได้ออกมาโพสต์แล้วว่า vivo Y33T จะเตรียมเผยโฉมในบ้านเราเร็วๆนี้ครับ ซึ่งเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลของราคาและวันวางจำหน่ายให้ทันทีที่ vivo ประกาศออกมาเลยครับ และถ้าหากมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบใจ สบายดี